ในวันก่อน ได้เทศนาติลักขณคาถา คือ คำสอนที่แสดงถึงความเสมอกันด้วย ลักษณะสามประการ ได้แก่สัพเบสังขาราอนิจจา สัพเบสังขาราดุขา สัพเบธัมมาอนัตตา สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ได้แสดงไว้ตอนหนึ่งคือสัพเบสังขาราอนิจจา ขอย้ำอีกตอนหนึ่งว่าการที่จะเห็นสังขารไม่เที่ยง ต้องเห็นด้วยปัญญา ยดาปัญญาดปัสสติ ที่จะเกิดขึ้นเห็นขึ้นต้องเห็นด้วยปัญญา วิธีปฏิบัติ ก็คือมันพิจารณากายนี้ ให้เห็นความสภาพไม่เที่ยง โดยใจความ ลองนึกย้อนอดีต ของสรีระร่างกายคือตัวเรา เวลาเกิดมา และโตขึ้นมาตามลำดับ เปลี่ยนแปลงไปตามลำดับ ในช่วงตั้งแต่เกิดมาจนบัดนี้ เราเห็นหรือยังว่าตัวเราไม่เที่ยงอยู่เสมอ ถ้ามองเพียงร่างกาย ก็จะเห็นชัด น้อมนึกไปทางนามธรรม ก็ย่อมมีความเปลี่ยนแปลงเป็นอนิจจังเหมือนกัน ตั้งแต่เด็กๆมีแต่ความสนุก กินนอนเล่น โดยได้รับความดูแลจากพ่อแม่ ป้องกันภัยอันตรายต่างๆเมื่อโตขึ้นมาแต่ละวัย ความสนุกในของเล่นก็เปลี่ยนแปลงไป เด็กเล็กๆเล่นตุ๊กตา พอโตขึ้นมา ก็มีของเครื่องเล่น โตขึ้นตามลำดับ พอโตขึ้นมาอีก ของเล่นนั้นก็โตขึ้นตามลำดับ เช่นต่างเล็กๆเล่น รถเล็กๆต่อมาก็รถนั่ง พอหมุนไปหมุนมาได้ ต่อมาก็เป็นรถขี่ เปลี่ยนแปลงอยู่ทุกขณะไม่มีอะไรที่จะ ตั้งอยู่ในภาวะนั้นๆตามเดิมเป็นคงที่ได้ มีสภาพเป็นอย่างนี้ รูปธรรมและนามธรรม ทั้งหลายทั้งปวงอยู่ในสภาพเช่นนี้ จนต่อมาจนถึงทุกวันนี้ เราเป็นอยู่ในขณะนี้ ย้อนนึกถอยหลังไป และพิจารณากลับมา พิจารณากลับไปกลับมากลับไปกลับมาโดยมีเป้าหมายเพ่งคือความไม่เที่ยง พิจารณาบ่อยเข้า ก็จะเกิดความรู้ความเข้าใจ เห็นด้วยจิตคือประกอบด้วยปัญญา มีปัญญาเห็นด้วยจิตโดยแท้ ว่าความไม่เที่ยงของสังขาร ย่อมเปลี่ยนแปลงไปอยู่เสมอ จนถึงวันหน้า จะเปลี่ยนแปลงไปยิ่งกว่านี้อีก และความเปลี่ยนแปลงของแต่ละวัย ในของสรีระร่างกายนี้ มิใช่ มีความสุข แต่มีความทุกข์เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยตามลำดับ นานับประการที่จะ ชี้แจงให้หมดได้นอกจากใช้ปัญญาพิจารณา เพราะในคาถานี้ท่านกล่าวว่า เมื่อเห็นความไม่เที่ยงด้วยปัญญา ก็จะหน่ายในทุกข์ คือใช้ปัญญาพิจารณากายดูอยู่ ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงและความยากต่างๆความน่าเบื่อหน่ายต่างๆ ว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นทุกข์ ไม่ใช่เป็นความสุขที่แท้จริงเลย พระมหาบุรุษ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมัยเป็นพระราชกุมาร ทรงเห็นคนแก่คนเจ็บคนตาย จนกลับพระราชวังมาหน้าตาเศร้าหมองไม่ผ่องใส จนเป็นที่ทักทาย ของคนในพระราชวังแม้แต่พระเจ้าสุโธทนะเอง จึงได้พยายามหาทางแก้ไขให้พระมหาบุรุษ หลงไหลติดอยู่ในกามคุณ หรือกามสุขของทางโลก แต่เพราะมีปัญญาจึงไม่สามารถจะเหนี่ยวรั้ง ไม่สามารถจะมี อะไรที่เป็นหน้าใคร่หน้าพอใจมาต้านทานปัญญาของพระองค์ได้ เพราะฉะนั้นในคาถานี้จึงบอกว่า เมื่อเห็นความไม่เที่ยงด้วยปัญญาก็จะหน่ายในทุกข์ คือถอนความยึดถือถอนกิเลส ให้ออกไปจากจิต แต่ละอย่างละอย่างท่านแสดงว่านี่คือทางหมดจด อะทานิบินนติตุเคเอสมโกวิสุทธิยา พิจารณาด้วยปัญญาเห็นด้วยจิต นี่คือทางหมดจด หมายความว่าเป็นเส้นทางที่เดินทางถูกแล้วไปถึงซึ่งความบริสุทธิ์หรือโลกุตตรธรรม ข้อที่สอง สัพเพสังขาราดุขา ยดาปัญญายปัสติอัฏฐนิบินนติดุเคเอสมโกวิสุทธิยา เมื่อบุคคลเห็นว่าสังขารทั้งหลายเป็นทุกข์ เมื่อเห็นได้ด้วยปัญญา ในทุกข์นั้นก็จะเกิดความหน่าย คลายความติดนี่คือทางหมดจด ของการปฏิบัติธรรม คำว่าทุกข์ หมายถึงว่าความทนได้ยาก เพราะทุกข์เกิดขึ้นแล้วทรมาน ถ้าทุกข์นั้นเกิดทางกายเช่นบาดแผล โรคอย่างใดอย่างหนึ่ง ของร่างกายภายในหรือภายนอกก็ดี ย่อมมีอาการที่เรียกว่าเจ็บ ปวด ทรมาน ไม่สบายใจ เจ็บคือทุกข์ ปวดคือทุกข์ ทรมานใจคือทุกข์ ไม่สบายใจเป็นทุกข์ ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้เรียกว่าทุกข์ทั้งนั้นแต่เราเรียกกันว่าเจ็บว่าปวด ว่าเมื่อยว่าขบว่าขัด ที่จริงแล้วคือทุกข์ ไม่ใช่อื่นเลย เพราะฉะนั้นเมื่อเจ็บเมื่อปวดเมื่อขัด เกิดขึ้นจึงทนได้ยาก จึงต้องหาทางแก้ ใครปวดใครเจ็บใครขัดใครไข้ ก็หาทางแก้โดยการหาหยูกยามาฉัน มารับประทาน หาหมอหาท่านผู้รู้ มาช่วยแก้ไขเหล่านี้ทำไมจึงก็ต้องแก้ไขก็เพราะมันทุกข์ และความทุกข์นั้นคือสภาพที่เบียดเบียนจิต เบียดเบียนกายเบียดเบียนจิต ให้ได้รับความไม่สบาย ให้มีความกังวลกวาย หรือต้อง ใช้ความอดทน ต่อทุกขเวทนานั้น ด้วยความอดกลั้น ไหวบ้างไม่ไหวบ้าง พอไปได้บ้างไปไม่ได้บ้าง ถ้าถึงที่สุดไม่ไหว ก็สิ้นชีวิต ก็เพราะทุกข์บีบคั้น เพราะฉะนั้น พึงพิจารณาด้วยปัญญา ให้ปรากฏเห็นกับจิตของตน โดยใจความไม่ต้องไปเปิดตำราฉบับไหน เปิดตำราคือกาย โดยใช้ปัญญาของเราเป็นเครื่องส่อง ตามแนวทางของพระพุทธเจ้าที่สอนไว้เท่านี้ ให้เห็นว่าทุกข์ ของสรีระร่างกายมีอะไรบ้างที่เคยแสดงมาบ่อยๆที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้แสดงไว้ในคิริมานนทสูตร แสดงธรรมะ อนิจจสัญญา สัญญาสิบประการ มีทุกขสัญญาอนิจจสัญญาทุกขสัญญา แสดงถึงโทษของร่างกายโดยแสดงว่าร่างกายนี้เป็นประดุจแปลงแผ่น แปลงที่เกิดของโรค หรือเป็นแหล่งที่เกิดของโรคเหมือนแผ่นดิน ชาวสวนชาวไร่ เขาแปลงนาแปลงที่ดินเป็นสวนร่องผักเป็น แปลงผัก หรือเป็นคันนา เพื่อปลูกพืชพันธุ์ต่างๆในแปลงที่ทำไว้แล้วนั้นจะปลูกข้าวไม่ใช่ข้าวขึ้นอย่างเดียว ยังมีพืชพันธุ์อื่นเกิดอีกด้วย แปลงที่จะปลูกผักไม่ใช่ผักเกิดขึ้นอย่างเดียว ยังมีสิ่งอื่นหญ้าอื่นเกิดขึ้นด้วยกายนี้ก็เหมือนกัน เกิดมาแล้วมีชีวิตอาศัยอยู่ ไม่ใช่ชีวิตอาศัยอยู่อย่างเดียวเท่านั้น โรคภัยไข้เจ็บ หลายอย่างหลายประการ มาจากเชื้อสายต่างๆ จนไม่สามารถตาจะมองเห็นได้ นักค้นคิดจึงได้ประดิษฐ์กล้อง จุลทรรศน์ <coughs> เพื่อพิจารณาดูเชื้อโรคเหล่านั้น คือจะได้หายามาที่เป็นที่ทำลาย เพราะฉะนั้น ร่างกายนี้เป็นที่เกิดของโรคและโรคเกิดขึ้นโรคอย่างไหนเกิดขึ้นแล้วแล้วมีความสุขบ้าง เป็นหวัดก็ไม่มีความสุข ปวดหัวก็ไม่มีความสุข เป็นแผลก็ไม่มีความสุข เจ็บหูเจ็บตาเจ็บลิ้นเจ็บปากเจ็บฟัน ล้วนแล้วแต่ไม่มีความสุขทั้งนั้น ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีแต่ความทุกข์ และยิ่งไปฝ่านั้น ชรา ชราปิดุคาความแก่ที่หนีไม่พ้นก็เป็นทุกข์ มรณัมปิดุขังความที่จะตายก็เป็นทุกข์ จึงล้วนว่าสิ่งเหล่านี้เบียดเบียนทั้งกายและใจ โรคต่างๆโรคจรโรคประจำ ปวดเจ็บไข้ต่างๆเป็นโรคจร ก็มาให้ทุกข์เหมือนกัน ถึงไม่ใช่ทุกข์ประจำก็เป็นทุกข์เหมือนกัน ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเป็นทุกข์ประจำจึงรวมความว่าสรีระร่างกายนี้ถูกบดขยี้ ด้วยทุกข์ ทั้งโรคประจำและโรคจร ข้อนี้ต้องใช้ปัญญาพิจารณาดู พิจารณาพิจารณาดูมากๆให้รู้เห็นตามความเป็นจริง แล้วสอบถามในจิตใจของเราเองว่า แต่ละอย่างละอย่างนั้น เที่ยงหรือไม่เที่ยง สุขหรือทุกข์ ทำใจให้เป็นกลาง ใช้ปัญญา ให้เห็นด้วยปัญญา และถามด้วยปัญญา ตอบด้วยความจิตที่เป็นกลาง เห็นทุกข์ พึงพิจารณาเหมือนว่าไม่ใช่ของเรา แล้วให้เราเป็นผู้รู้สึกว่า สิ่งนั้น พอใจหรือไม่พอใจ สบาย เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ตั้งปัญหาถามขึ้นกับตัวเองแล้วตัวเองตอบเอง โดยเอาความจริงที่ได้สัมผัสที่ได้เกิด มีขึ้น ทั้งที่เป็นมาแล้วในอดีต ทั้งที่เป็นในปัจจุบัน ทั้งที่จะเป็นไปในภายภาคหน้า เพราะบางคนบางรูป บางทีก็ถูกผ่าตัดมาแล้วบ้าง เคยเคยถูกหมอฉีดยาบ้าง ล้างแผลบ้างเหล่านี้เป็นต้นแต่ละอย่างละอย่างไม่มีอะไรเป็นสุขเลย จึงรวมความว่า สัพเบสังขารา ดุขา สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ พึงแยกสังขารสองประเภทสังขารที่มีใจครองและไม่มีใจครอง สังขารที่มีใจครองแน่นอนเห็นว่าเป็นทุกข์ชัดเจน ส่วนสังขารที่ไม่มีใจครอง ทำไมจึงว่าเป็นทุกข์ถ้าแปลว่าทุกข์แปลว่าทนได้ยาก ภูเขาก็ทนไม่ได้ต้องทลายลงมา ต้นไม้ใหญ่ๆก็ทนไม่ได้ต้องพังไปแตกไปตายไป จึงไม่มีอะไรคงที่คงทนอยู่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องสลายไป เพราะความบีบคั้นจากทุกข์ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นสัพเพสังขาราดุขา สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ ยิ่งมองให้ละเอียดมากเพียงใด ด้วยปัญญา ก็จะเกิดความรู้สึกชัดเจนขึ้นที่จิต เมื่อความรู้สึกชัดเจนขึ้นที่จิตความรู้นั้นก็สว่างขึ้นสว่างขึ้นตามลำดับ จนรู้ตามสภาวะธรรมที่เป็นจริงเมื่อรู้จริงแล้วอะไรเกิดขึ้นก็คือความไม่ยึดถือว่าเอตังมะมะตัวของเรานี่ตัวของเราเราเป็นนั่นเป็นนี่เป็นต้น ตามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงไว้ นั่นเป็นหลักทางที่จะพิจารณาผลที่จะเกิดขึ้น ต้องเราพิจารณา ทางที่ปฏิบัติทั้งสมาธิและทั้งวิปัสสนา เป็นแบบเป็นแผนที่แห่งการปฏิบัติ แต่สมาธิและวิปัสสนาจะเกิดขึ้นต้องเราเป็นผู้ปฏิบัติ ให้เห็นจริงตามสภาพนั้นๆว่าเป็นอย่างไร เหมือนกับว่า ช่างปั้นหม้อ เขาเอาอะไรมาปั้น ก็เอาดินเหนียวมาปั้น ผสมน้ำให้สม่ำเสมอปั้นเป็นรูปเป็นร่างอย่างนั้นเป็นสังขารขึ้น ดินนั้นค่อยๆแข็งขึ้นคือค่อยแห้งขึ้นความแข็งแกร่งก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แล้วความแข็งแกร่งถึงที่สุดแล้วหยุดตัวแล้วก็ทรุดลง มีแต่ความเสื่อมไปเสื่อมไปเสื่อมไป อย่างปูนซีเมนต์ที่มาทำบ้านทำตึก เขาบอกว่าหกเดือนแรก เมื่อผสมแล้วจะมีความแข็งแกร่งขึ้นตามลำดับ คันพ้นจากหกเดือนแล้วค่อยๆเสื่อมลงเสื่อมลงเสื่อมลงแต่ความเสื่อมนั้นประณีต มันน้อยมาก จึงไม่ค่อยเห็นสรีระร่างกายนี้ก็เหมือนกัน ตั้งแต่หนึ่งปีถึงยี่สิบห้าปีเป็นวัยต้น กำลังเจริญ และยี่สิบห้าปีก็เจริญถึงที่สุด ต่อจากนี้ร่างกายย่อมทรงอยู่ในวัยกลางตอนปลายวัยกลางก็เริ่มเริ่มเสื่อมแล้ว เสื่อมไปเสื่อมไปเสื่อมไปเวลาเสื่อม โรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นง่าย ทุกสิ่งทุกอย่างเปราะบางไปหมดเหมือนหม้อที่ปั้นด้วยดิน ใช้ไปนานๆอยู่นานๆเปราะกรอบ วางแรงก็ไม่ได้แตกอย่างนี้เป็นต้นกายนี้ก็เหมือนกัน ท่านจึงบอกว่าให้ทนุถนอมกายนี้ ไว้ให้ดีให้มั่นคง คือให้เป็นปกติ แต่ไม่ใช่ ดูแลกายนี้ให้มาให้ให้เป็นปกติด้วยความรักสวยรักงาม เพื่อให้เกิดประโยชน์ในการปฏิบัติธรรม เพราะไหนๆเกิดมาชาตินี้อาศัยกายนี้แล้ว อาศัยกายนี้เป็นปฏิบัติธรรมเพื่อให้พ้นทุกข์ จะได้ไม่ต้องเกิดต่อไปอีกถ้ายังไม่สามารถจะพ้นทุกข์ได้ กายนี้แก่เข้าเจ็บเข้าทุกข์ เหลือที่จะประมาณ ไม่มีใครที่จะช่วยได้ อย่าว่าจะอยู่ในบ้านพี่น้องล้อมรอบเลย แม้อยู่ในโรงพยาบาลใหญ่ๆทุกข์มากๆขึ้นหมอมากี่คนก็ช่วยไม่ได้ และในที่สุดก็คืออวสาน ได้แก่ตายเพราะทุกข์ท่วมท้นก็ตาย ไม่มีใครช่วยได้ ทีนี้ถ้าหากว่าปล่อยให้เกิดอีกพอเกิดมาแล้วก็เป็นอย่างนี้อีก ทุกคราวนี้ ถ้าทำให้เป็นทุกครั้งสุดท้าย ของชีวิตนี้ได้เป็นดีที่สุด ซึ่งไม่ต้องทุกข์ต่อไปในอีกในในชาติหน้าภพหน้า เพราะเกิดครั้งใดก็หมายความมาทุกข์ตามมา เพราะฉะนั้นคำว่าทุกข์มองทั้งใกล้ทั้งไกลทั้งตัวเราเองและสิ่งแวดล้อมและความเป็นไป ให้ฟ้างฝางมองแล้วด้วยปัญญาเพื่อให้เกิดความหน่ายคลายความติดเป็นที่สุดนี่คือทางหมดจดเพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจพิจารณาหรืออบรมจิตหรือพิจารณาเห็นแล้ว จิตใจสงบแล้วก็ถึงตั้งใจภาวนาและใช้ปัญญาเพื่อความรู้จริงเห็นจริงตามสภาวะธรรมที่เป็นจริงที่พระศาสดาทรงสั่งสอนไว้แล้วต่อไป